พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีได้พูดถึงการจับกุมนายพรชัยศรีสุริยันโยธินอดีตสสบุรีรัมย์พรรคเพื่อไทยตอนที่รอขึ้นปราศัยในพื้นที่จังหวัดบุรีรัมย์ในฐานเปิดบริษัทปล่อยเงินกู้เกินอัตราที่กฎหมายกำหนดว่านี่เป็นเรื่องของกฎหมายเพราะว่าหากไม่มีเรื่องเจ้าหน้าที่คงไม่เข้าไปกระทำการแบบนั้นนะคะทุกอย่างว่าไปตามพยานหลักฐานเรื่องหนี้นอกระบบและฉ้อโกง ด้านพลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพานผู้บัญชาการสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองก็ได้แถลงการจับกุมแก๊งเงินกู้ดอกเบี้ยโหดค่ะพร้อมกัน สี่ จังหวัด สามสิบเจ็ด จุดมีผู้ต้องหา เจ็ด รายตรวจยึดทรัพย์สินได้มูลค่ากว่า หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านบาท โดยในจำนวนนี้นะคะมีนายพรชัยศรีสุริยันโยธินผู้สมัครเลือกตั้งที่ หก พรรคเพื่อไทยรวมอยู่ด้วย ระบุนะคะว่าการเมืองก็คือการเมืองแต่การจับกุมเป็นไปตามพยานหลักฐานตามที่มีผู้เสียหายร้องเรียนมาไม่มีใบสั่งใดๆทั้งสิ้น ผู้สื่อข่าวรายงานด้วยนะคะว่าระหว่างที่มีการแถลงข่าวก็มีผู้เสียหายที่เดินทางมาจากอำเภอนางรองและอำเภอโนนดินแดงกว่า ยี่สิบ คนมาให้กำลังใจแล้วก็ขอบคุณพลตำรวจโทสุรเชษฐ์มามอบดอกไม้ด้วยนะคะ ขณะที่นายภูมิธรรมเวชยชัยเลขาธิการพรรคเพื่อไทยพูดถึงการจับตัวนายพรชัยในครั้งนี้ว่าในส่วนคดีความก็ว่ากันไปตามกฎหมายแต่การจับกุมก่อนจะขึ้นเวทีปราศัยถือว่าไม่เหมาะสมเป็นการคุกคามนักการเมืองและประชาชนและเป็นการกลั่นแกล้งทางการเมือง นายภูมิธรรมบอกด้วยว่าภายในวันสองวันนี้จะเชิญนายพรชัยมาสอบถามและพูดคุยถึงสาเหตุที่เกิดขึ้นก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับนายพรชัยด้วยค่ะ